คะน้าเคลใบหยิกเรามีอยู่2แปลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแปลงแรกนะคะที่ปลูกก่อนนะคะ แล้วก็มีตรงนู้นนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะ ถามว่ากินทันไหมนะคะ ก็บอกตรงๆนะคะว่าไม่ทันค่ะ ขนาดมีน้องๆนะคะที่ช่วยกินนะคะ หลายชีวิตเลยค่ะ แต่ก็กินไม่ทันนะคะ ขนาดเด็ดใบล่างไปให้กินทุกวันนะคะ ว่าจะปลูกไม่เยอะนะคะ แต่เวลาเพาะเมล็ดก็มันมือทุกทีอะค่ะ อันนี้ก็แต่ก่อนก็ปลูกลงในถุงดำนะคะ แต่ว่าเขาไม่โตเขาหยุดชะงักเนาะ ก็เลยนำมาลงดินนี่ค่ะ พอลงดินได้นะคะ ก็สวยงามนะคะ แล้วก็อยู่กลางแจ้งเลยค่ะ ใบหยิกฟูดีมากเลยค่ะ แล้วก็ปลูกและบำรุงดูแลแบบอินทรีย์นะคะ ใช้ปุ๋ยคอกใช้น้ำหมักเท่านั้นเองค่ะ เขาก็สวยสู้แดดนะคะ เคลทนแรงได้ดีค่ะ เขาก็ปลูกง่ายนะคะ ปลูกได้ทุกสภาพอากาศนะคะ อันนี้ก็สวยสู้แดดเลยค่ะ ค่ะที่เราบอกว่ามีน้องๆหลายชีวิตนะคะ กินช่วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ให้น้องหนูตะเภากิน